ฟ้าว่าคนงานต้องใช้
อืม
หม้อข้าวไฟฟ้า
อ่า
มันเป็นห้องพัก แคบๆเหมือนห้องหอเช่าหรือแคมป์คนงานเงี้ยมันก็ไม่มีเตากงเตาแก๊สมันต้องใช้แบบเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าพอโดนน้ำท่วมมันก็เครื่องใช้ไฟฟ้าก็เสียหาย
อ๋อ อืม
อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้
อืม
ข้างในก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ
อ่า หนึ่งในผู้ได้รับผลกระทบน้ำท่วมนะคะ ก็คือแรงงานนะคะ ที่ทำงาน โอ้
ก็จะเป็นเนี่ยข้าวสาร
นะคะมีเด็กน้อย มีข้าวสาร
เราเตรียมไว้นี่พวกชุดอาหาร
อืม นี่อาจารย์ต๊อก อ่ะ
ครับผม
สืบสกุลกิจนิกรจากเชียงรายนะคะมาถึงที่หาดใหญ่แล้ว
ครับ ถูกต้องครับมาสองวันแล้วครับ
นะคะ สองวันแล้วนะคะมาดูนะคะ
อ่า
โดยเฉพาะศูนย์ช่วยเหลือแรงงานข้ามชาตินะ
ใช่ใช่ใช่ที่หาดใหญ่
ซึ่ง ที่หาดใหญ่นี่เราก็มีแรงงานเยอะ แล้วก็น้ำท่วมด้วย
เราเรา เราเราแจกไปละหนึ่งหนึ่งพันครอบครัว
อืม หนึ่งพันครอบครัวเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ยังยังไม่ครบนะ
แล้วแล้วตัวเลขประมาณเท่าไหร่
อันนี้เฉพาะเครือข่ายเรา
เฉพาะแรงงานที่
โอ้แรงงานที่สงขลาเนี่ยเท่าที่เห็นตัวตัวเลขประมาณสี่หมื่นคน
สี่หมื่นคน
ใช่สี่หมื่นคนแต่ว่าอาจจะไม่ได้เดือดร้อน
อ่ะ อ่ะน้อง อืม
ทั้งหมดเนาะอย่างเราคนที่เดือดร้อนมา
อ่ะน้อง มา มากับอาจารย์ต้องหน่อย
อันนี้ก็เป็นตัวแทนอยู่ศูนย์นี้อยู่อยู่ที่ที่ศูนย์นี้
ค่ะ อืม
คุณเอาบอกเอาบอก
อืม เอาหมวก เออ เออเออเออ
เออมันจะได้เห็นหน้าชัดๆอืม ไปหลอกทีวีมึงจะได้หล่อๆ
<laughs> เออ มาทางนี้ค่ะอ่ะมาทางนี้
คู่แข่งกันเลยความหล่อเนี่ยหันหันมาแล้ว
อ่ะมาทางนี้มาทางนี้ ทางนี้ อ่ะ อ่ะ ได้ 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 โอเค อ่า อาจารย์คะ
ครับ
ได้มาดูที่น้ำท่วมที่หาดใหญ่เนี่ย อ่า เป็นยังไงบ้างคะ เห็นสภาพ
ถ้าเทียบกับแม่สายและเชียงรายก็คือมันก็ท่วมเหมือนกันนะแต่ที่ความต่างก็คือว่า น้ำท่วมกินบริเวณกว้างกว่ากระจัดกระจายกว่าแล้วก็ความเสียหายมากกว่ามีผู้เสียชีวิตเยอะกว่าโอเคถึงแม้ว่าจะไม่มีโคลน ใช่ไหมครับที่เป็นอุปสรรคแต่ว่าบ้านเรือนก็ เข้าของเครื่องใช้ทรัพย์สินของประชาชนก็เสียหายทั้งหมดซึ่งก็สร้างความยากลำบากให้กับพี่น้องอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจมากๆสำหรับที่นี่ถ้าเทียบแล้วคือสเกลของที่หาดใหญ่มันใหญ่กว่าเชียงรายแล้วก็แม่สายรวมกันนะครับอันนี้ก็เลยเป็นความยากลำบากมากในการ ทั้งรับมือแล้วก็ฟื้นฟูหลังจากนี้ครับผม
อืม นั่นก็คืออันนั้นก็นับไม่นับ อ่า คือแค่ แค่ประชาชนร้านค้า
ครับ
อ่า ต่างๆนี่เสียหายหนัก
ใช่หนักหนักหนักกว่าหนักกว่าเชียงรายมากแล้วก็พื้นที่ก็
นะคะ คิดว่าหลายเท่าเนี่ย
ละโอเป็นสิบเท่าอ่ะผมว่ามันมันกว้างไกลไปที่ไหนเราก็เจอร่องรอยน้ำท่วมเจอร่องรอยความเสียหายเจอกองขยะที่ประชาชนเอาเอาทรัพย์สินสมบัติของส่วนตัวทั้งหมดอ่ะที่มันมันใช้การไม่ได้แล้วต้องมากองรวมกัน ข้างทางข้างถนนกลางซอยกลางถนนเนี่ยใช่ไหมครับบางเส้นเราก็ไปเห็นก็ทั้งทั้งกลิ่นทั้งปริมาณมันก็สูงท่วมหัวท่วมสูงกว่ารถ ปิกอัพอีกใช่ไหมสูงกว่ารถธรรมดาอีกครับบางบางที่เราก็เห็นกองขยะมันก็เลยกองมาบนผิวถนนก็แสดงมันมันหนักหนาสาหัสมากอันนี้เราไม่นับที่จุดรวมขยะเนาะอันนั้นแบบมันก็มาหือมามาก
อืม อืมค่ะ แล้วก็กลุ่มที่ ที่กระทบอีกกลุ่มหนึ่ง แล้วก็แบบว่าเรื่องการช่วยเหลือก็ยาก
ครับ
ก็คือเรื่องของแรงงานข้ามชาติใช่ไหมคะ?
ใช่ใช่ แรงงานข้ามชาติเนี่ยถ้าตัวเลขโดยประมาณประมาณแบบสามหมื่นสี่หมื่นคนแล้วก็ตอนนี้ก็คือเราก็ยังไม่รู้ว่ามีกี่คนที่รับผลกระทบใช่ไหมครับแล้วก็อย่างที่เครือข่ายเราที่ตรงเนี้ยนะครับก็เป็นศูนย์รวมของพี่น้องที่แรงงานที่หาดใหญ่ก็เป็นที่ ทั้งเครือข่ายแรงงานจากสุราษฎร์ธานีชุมพรสมุทรสาครกรุงเทพแม่สายเชียงรายเนี่ยก็มารวมกันที่นี่บริจาค เงินทองคนละเล็กละน้อยมาซื้อ ข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องนุ่งห่มนะครับเสื้อผ้าแล้วก็ที่นอนหมอนผ้าห่ม หม้อหุงข้าวกระทะไฟฟ้าข้าวสารเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากเพราะว่า พี่น้องเนี่ยก็อยู่กระจัดกระจายตามแคมป์งานก่อสร้างต่างๆบางกลุ่มก็ต้องหนีไปอยู่บนตึกที่ตัวเองกำลังสร้างยังไม่เสร็จสองคืนสามคืนอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างยากลำบากก็เขาก็บางกลุ่มก็เจอว่าเอกสารที่ติดตัวพวกพาสปอร์ตเดินทางเอ่ยบัตรชมพูเอ่ยหนังสืออนุญาตเดินทางเนี่ยเอาไปไม่ทันเนี่ยก็ลอยหายไปตามน้ำ
อืม
อันนี้ก็จะยิ่งยุ่งยากอีกว่าจะจะไปจัดการแจ้งหายยังไงจะไปคัดสำเนาที่จัดหางานยังไงอันนี้ก็โอ้โหก็ยิ่งยิ่งยากลำบากไปใหญ่นะครับแล้วก็เราพบว่ามีบาง มีหนึ่งรายเนาะที่ที่ที่เสียชีวิตใช่ไหม
เสียชีวิต โอ้แล้วแล้ว
ทีนี้อะไรเงี้ยคืออันนี้ก็ยังก็จะมีคำถามตามมาอีกว่าโอเคแล้วจะ
อืม แล้วเราอะอือทราบศพ
สามารถเยียวยาได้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 รับศพแล้วแล้วก็ทำการฌาปนกิจไปเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังปัญหาว่าเออแล้วจะได้รับการเยียวยา
อืม อืม อืม
แบบเดียวกับกับกับคนไทยหรือเปล่าอันนี้ก็ยังเป็นโจทย์ที่ท้าทายอยู่
อืม อืม ค่ะเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าแรงงานไม่ได้เงินเยียวยา เก้าพัน อยู่แล้ว
ใช่ครับ
อืม
นะมันไม่ได้อยู่คนเขาไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นก็คือการช่วยเหลือที่จากพี่น้องแรงงานตัวนี้สำคัญมากก็คือไปช่วยกันเดี๋ยวตอนนี้เราไป
อืม ค่ะ
ยอดรวมเบื้องต้นเนี่ยคือ หนึ่งพัน ครอบครัว
ค่ะ
หนึ่งพัน ครอบครัวนะนี่ยังนับเฉพาะกลุ่มเรายังมีกลุ่มมูลที่อื่นๆที่เขาช่วยเหลือกันอีกเนี่ยแล้วที่สำคัญคือเขาอยู่กระจัดกระจาย
อืม อืม
อยู่กระจัดกระจายอยู่ตรงซอยโน้นบ้างอยู่ตรงซอยไหนบ้าง
อื อๆ ๆๆ
อย่างเมื่อคืนเราไปจนถึงสี่ทุ่ม
อืม
กว่าเราจะกลับมาจนถึงจุดสุดท้าย
อืม
นะครับผม
ค่ะ เอ่อ น้อง อ่า เป็นไงบ้างคะ ได้เจอเพื่อน ๆ แรงงานที่กระทบน้ำท่วมแล้วรู้สึกยังไงบ้าง หรือยากลำบากกันยังไง?
ครับยาก <coughs> ยาก ที่ลำบากมาก เพราะว่าที่ที่ ปีที่ปีที่แล้วอ่ะที่น้ำท่วมไม่เยอะขนาดนี้
อืม
อืม
ที่ปีนี้ท่วมมากเลยมากกว่า สามเท่าเลยครับ ประมาณน้ำท่วม ความสูงประมาณได้สามเมตร
อืม
อืม
ประมาณนี้แล้วก็คนก็เสียชีวิตเยอะ
อืม
ประมาณ หนึ่งพันกว่า
ไม่ถึงไม่ถึงคนเสียชีวิตร้อยกว่าคน
อืม
ครับ
ร้อยสี่สิบห้าคน
อืม
ครับ
อ่าฮะแต่ว่าอ่าความความเดือดร้อนเราเรื่องการเข้าไม่ถึงเรื่องของการเยียวยาอยู่แล้วเนาะยังไงก็ต้องช่วยเหลือกันเอง
ครับ อืม ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องลำบากลำบากเพราะบาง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 ที่เขาเป็นแคมป์คนงานใช่ไหมสูงจนถึงหลังคาเลยก็ต้องอพยพหนีออกไปเอออันนี้ก็เป็นความ
อืม
เอ่อลำบาก
ค่ะ ได้เดี๋ยวจะไปดูเรื่องจะไปช่วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคน
ป่ะ โทรหามันเลยป่ะคุณโทรหาเขาว่าเรากำลังไปแล้วคุณไปกับผม
ได้ค่ะ